วงในสยามฉับไวเข้าใจตรงประเด็น
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะแม่มนแม่มนแม่มนอวยหน่อยแม่มนอวยหน่อยแม่มนอวยหน่อย
ครับเป็นแน่ครับเป็น
อ่ะน้องวัดน้องเวียนชัย อวยให้พี่สาวหน่อยดิอ่ะมาตรงนี้
ก็ขอให้คุณหมอมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็คิดหวังสิ่งใดอะไรที่เป็นประโยชน์ ซึ่งสิ่งที่คุณหมอคิดสิ่งที่คุณหมอหวังเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองต่อประชาชนนะครับต่อพี่น้องประชาชนทุกคนอยู่แล้วผมผมรู้อยู่แล้วว่าในในใจคุณหมอเนี่ยคาดหวังแต่สิ่งนี้ว่าสิ่งอะไรที่คุณหมอจะทำประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมืองสิ่งอะไรที่ทำประโยชน์ให้แก่พี่น้องประชาชนขอให้คุณหมอมีพลังนะครับ มี สติปัญญาความสามารถนะครับ แล้วก็บรรลุในสิ่งที่ตั้งความหวังเอาไว้นะครับ ขอให้ได้เป็นผู้ว่ากทมนะครับ
ขอให้ได้เป็นที่ปรึกษาท่านผู้ว่ากทม
อาวินน้องชาย
ก็ นะครับขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหมอได้ทำเพื่อสังคมเพื่อประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็น งานมีส่วนร่วมเป็นแรงผลักดันนะครับในโครงการต่อต้านโควิดรอบสองของท่านพลตำรวจเอกชัยพร พานิชอัตรานะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นงานทุกอย่างที่ทำเพื่อเพื่อสังคมนะครับขอบพระคุณแทนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับแล้วก็หวังว่านะครับพี่น้องกรุงเทพมหานครนะครับจะโชคดีได้คุณหมอเป็นผู้ว่ากทมที่มีใจเพื่อสังคมนะครับ
Happy birthday to you
นะคะก็ ขอกล่าวนิดนึงเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดในโลก เพราะว่าได้พรดีจากคุณแม่ดรนฤมลนะคะดรนฤมลเนี่ยเป็นแม่ตัวอย่างซึ่งหมอเนี่ยน้อมนำนะคะคำสั่งสอนของคุณแม่ที่มีให้กับลูกๆทุกคนไม่ใช่เฉพาะว่าน้องวัดน้องวินนะคะก็ยังมีลูกสาวอีกท่านหนึ่งและที่สำคัญก็ยังมีเด็กๆเห็นด้วยไหมคะคุณแม่เกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้แล้วก็สอนเราทุกอย่างให้แนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ที่สำคัญน้อมนำเอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาให้พวกเราได้รับทราบว่าคนเราอะเร่งสะสมบุญกันเถิดการให้คือสิ่งที่ดีที่สุดหนึ่งก็คือให้ธรรมทานให้วัตถุทานที่สำคัญที่สุดคุณแม่ให้อภัยทานหมดเลย คุณแม่อโหสิกรรมให้ทุกคนเลยแล้วที่สำคัญ คุณแม่ได้สอนคุณหมอว่าสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้า คุณหมอได้ทำธรรมะโลกสวยนะคะ แล้วก็คุณแม่เป็นคนสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้ ธรรมะโลกสวยเนี่ยคุณแม่บอกว่าคุณแม่แจกหนังสือธรรมะ ประจำที่ร้านเอ่อเอ่อห้างเพชรลีเสงจิวเวลรี่ แล้วก็วันนี้เนี่ยเห็นคุณหมอมีความตั้งใจ คุณแม่เลยบอกว่าให้ทำหนังสือมาให้หน่อยนะคะ แล้วคุณแม่จะออกทุนให้ ซึ่งคุณหมอก็รู้สึกว่าการที่คุณหมอ มีความคิดอยากจะเขียนหนังสือธรรมะโลกสวย แต่ก็มันก็ไม่มีปัจจัยที่จะไปทำหนังสือแจก คุณแม่ให้ไม่อั้นนะคะ ดร พีรวัฒน์ ดรทัศวิน แล้วก็น้องๆทุกคนก็มอบปัจจัยให้หมอเสมอในการทำบุญทุกเรื่อง ไม่ว่าจะดูแลเรื่องโรงเรียน โรงเรียนของท่านผู้ท่านผู้บัญชาการจเรตำรวจนะคะ ท่านพลตำรวจโท ดรชัยพร พานิชอัตรา เรียนอยู่ที่โรงเรียนมดแดง เรียนอยู่ที่โรงเรียนทับทันอนุสรณ์ ไม่ว่าจะเป็น สร้างหอพระที่ กองบังคับการต่างๆที่ท่านไปประจำอยู่ ก็คุณแม่น้องวินน้องวัดก็เป็นผู้สนับสนุน ตอนที่เรามาอยู่บชน ท่านเป็นกตตลกทมนะคะ ท่านเป็นประธานกตตลกทม เราอยากจะจัดงานนะคะ มอบโล่และประกาศเกียรติคุณกตตลบุคคลผู้ทรงคุณค่า ท่านดรพีรวัฒน์กับทัชวินก็บอกว่าประสานให้ไปจัดที่โชว์ดีซีก็ต้องขอขอบคุณนะคะ น้องบรูคด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆคนนะคะ โฆษกด้วย พิธีกรด้วยนะ หลายๆคน แล้วก็ขอขอบคุณคณะกตตลทุกท่านที่ร่วมมือร่วมใจกันจัดงานใหญ่ที่โชว์ดีซีเนาะ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมปีที่แล้วเนาะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อันนั้นเป็นภาพประวัติศาสตร์ ซึ่งงานจะสำเร็จได้ก็เพราะว่าการร่วมมือร่วมใจของกัลยาณมิตรทุกคนกตตลทุกท่านที่เป็นจิตอาสามาด้วยใจห่วงใยสังคม
วงในสยามฉับไวเข้าใจตรงประเด็น